โยฮัลโหลทุกคนสวัสดีด้วยวันนี้อยู่กับ THAIxrd Roblox Guts and Blackpowder ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว Sabre กับ handaxe นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆ โอเค เราจะไปรีวิวกันดีกว่า เข้าเรื่องกันดีกว่า โอเค เราจะมารีวิวดาบ Sabre กับ handaxe โอเค ผมจะเริ่มจาก Sabre ก่อนนะ ดาบ Sabre คนที่เล่น Guts and Blackpowder เวลาคุณเลือกทหารมาคุณก็จะแบบมีดาบนี้ติดอยู่ในตัวยกเว้นของคลาส Sapper นะ ก็จะเป็นดาบแบบนี้เลย ดาบ Sabre ก็จะมีรูปร่างประมาณนี้ เป็นดาบพื้นฐานในการเล่นเลย โอเค เรามาดูคุณสมบัติของดาบหรือว่า damage ของดาบก็แล้วกัน ดาบนั้น damage 30 damage DMG ไม่รู้ย่อมาจากอะไรนะ มันสวิงได้ค่อนข้างที่จะดีมั้ง Average Swing Rate Average Rank ก็น่าจะเกี่ยวกับ ดาบมันฟันแรงอะไรประมาณนั้น เราจะมาลองทดสอบว่ามันแรงเหมือนที่พูดหรือเปล่า เราจะ spawn ซอมบี้มาก่อนนะ โอเค คือ แอนิเมชันในการดาบก็จะประมาณนี้เลย ก็จะฟันแล้ว ก็จะแบบสามารถฟัน แบบนี้ได้ แทงแบบนี้ ฟันซ้ายฟันขวา หรือไม่ก็เอา ฟันขึ้นบนก็ได้แบบนี้ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับดาบ Sabre โอเค เราไป อาวุธหรืออาวุธต่อไปได้เลย ต่อมาจะเป็นอาวุธสุดท้ายนะครับ ก็คือ hand axe หรือภาษาไทยเรียกว่าขวานแบบพกพา อันนี้ภาษาที่ผมจะสื่อแบบเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าขวานแบบพกพา ถ้าไม่เป็นขวานแบบพกพา มันมีขวานอีกแบบหนึ่งนะ จะเป็นขวานของ Sapper จะเป็นขวานอันนี้เลย ขวาน Sapper จะเป็นแบบนี้ axe อย่างเดียว แต่ว่าอันนี้ผมจะมารีวิวเป็น hand axe พูดเติมตัวเองทำไม โอเค คือขวานแบบปกติจะ damage 85 แล้วมันสวิงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี แต่ว่า damage มันแรง อะไร แต่อันนี้เป็นขวานแบบพกพา มันไม่เหมือนของ Sapper Sapper กว่าเราจะสวิง แบบนี้ได้มันก็ค่อนข้างที่จะนาน แต่นี่เป็นขวานแบบพกพาไง มันก็เลยเล็ก แล้วมันก็ ถือง่าย แบบพกพาได้ง่ายอะไรประมาณนี้ โอเค damage ของมันก็ ประมาณ 45 damage แรงกว่าดาบตะกี้ประมาณ 15 มันค่อนข้างที่จะมีการ สวิงค่อนข้างที่จะ ก็เหมือนดาบอะแหละ แต่ข้อเสียคือ ระยะมันสั้นมาก มัน hitbox มัน ง่ายๆคือ hitbox ขวานเนี่ย handaxe อะมันค่อนข้างที่จะ สั้นไม่เหมือนดาบ ดาบคือมันยาวไง แต่นี่มันสั้น ฟังดูแปลกๆขอโทษด้วย ก็ มันก็จะโจมตีแรงกว่าของ ดาบ Sabre ก็คือมันก็ one hit ได้เหมือนกันแหละ มันก็จะประมาณนี้เลย รูปทรงอาจจะดูชิบิหน่อยก็แล้วแต่แต่มันก็แรงอยู่แหละ อ่ะ ผมก็ลองกับไอหานี่ดูก็แล้วกัน มาดิ มาดิ วายไม่โดน เฮ้ย หนาจังวะ เรียบร้อย หัวหลุดเลย ก็จะมีประมาณนี้สำหรับ handaxe ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆ ผมต้องไปแล้วลาก่อน
I just need someone in my life to get its structure.